How To ปฏิรูปการศึกษาไทย
ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาคุยเรื่องความสำเร็จของหลักสูตรกับคุณภาพผู้เรียนที่เกิดขึ้นจริงสองสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันมากๆทีเดียวเราจะเห็นได้ว่าหลักสูตรที่เราใช้มานานหลายๆปีเราก็บอกว่าเราต้องปรับและหลักสูตรนั้นไม่ประสบความสำเร็จแสดงสะท้อนให้เห็นได้ว่าคุณภาพผู้เรียนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยไม่เคยเกิดการพัฒนาเลยเพราะความสำเร็จของหลักสูตรขึ้นอยู่กับคุณภาพของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงหลักสูตรเมื่อจัดทำขึ้นมาแล้วมีการนำหลักสูตรไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่และนำไปสู่ผลทำให้เกิดคุณภาพผู้เรียนเกิดขึ้นจริงหรือไม่ตรงนี้เราดูไม่เคยถี่ถ้วนพอแล้วเราก็ปรับมันไปเรื่อยๆแล้วก็คุณภาพก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะตามที่เราคาดหวัง เพราะจะเห็นได้ว่าในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป้าหมายของหลักสูตรทั้งหมดนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยค่อนโลกเขาเน้นความสามารถหรือสมรรถนะในการแสดงออกของผู้เรียนของคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาเน้นแบบนี้แสดงว่าการเรียนรู้ของเด็กเด็กจึงต้องเป็นผู้คิดเป็นผู้ลงมือทำเองทั้งสิ้นในระหว่างการเรียนรู้หรือผ่านกระบวนการเรียนรู้แต่ถ้าย้อนกลับมาดูที่เราเด็กนักเรียนของเรายังเป็นผู้ฟังผู้ดูผู้จำผู้ทำตามแบบอยู่แต่ไม่ใช่เป็นผู้คิดเองตัดสินใจเองทำเอง